สวัสดีครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเสื้อแฟชั่นครับ สไตล์แบบมินิมอลสไตล์แบบสาว วัยรุ่นวัยรุ่นแบบแฟชั่นแฟชั่นนะครับ ตัวนี้แบบสวยๆทุกตัวนะครับ เป็นเสื้อ ไซส์ S M L ปกติครับ ไม่มีไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ S M L X L ประมาณนี้ครับ ไซส์ปกตินะครับ สวยๆทุกตัวเราคัดมาเรียบร้อยแล้วครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ นี่เลยตัวอย่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ มินิมอลอย่างนี้เลยสวยๆเลยสวยๆเลยนะครับ ทุกอย่างเราคัดมาเรียบร้อยแล้วครับ คัดมาเรียบร้อยเลย สวยๆอย่างนี้เลยนี่ครับ ใครขายแบบตลาด วัยรุ่นอยู่เนี่ยครับสไตล์อย่างนี้โอ้โหสวยขายดีมากๆครับ ตลาดเช้าตลาดเย็นได้หมดนะครับ เนี่ย น่ารักแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ ทุกอย่างเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยสวยๆเลยครับ สวยน่ารักขายดีแน่นอนนะครับ ขายดีแน่นอนส่งถูกด้วยนะครับ สวยๆทุกตัวนะครับเนี่ย เป็นรวมผ้าเลยนะครับ รวมผ้าเป็นผ้าพวกคอตตอนแบบแต่ว่าสไตล์แบบสวยๆเก๋ๆเลยนะครับ สไตล์แบบน่ารักน่ารักนะครับ สินค้าเรามีพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่น่ารักทุกตัวเลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ตลาดเช้าตลาดเย็นได้หมดนะครับ ตลาดเช้าตลาดเย็นได้หมดเลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ขายขายในแนวนี้อยู่ต้องจัดนะครับ สวยๆนี่ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ดู สวย ขายดีแน่นอนครับขายดีแน่นอน นี่ลายลาย สวยทุกตัว ต้องจัดครับต้องจัดเลยนะครับต้องจัดเลยสวยๆอย่างนี้ต้องจัดเลย สไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นน่ารักน่ารักนะครับสไตล์มินิมอลโอ้โหสวยๆเลยครับสวยๆเลย สวยๆแจ่มๆทุกตัว ขายอยู่ต้องจัดนะครับสวยทุกตัวนะครับสินค้าเราคัดมาเรียบร้อยครับคัดมาเรียบร้อยครับ สวยทุกตัวสินค้าไม่มีตำหนิครับ นี่เป็นหัวผ้าเกรด A นะครับรวมๆผ้านะครับ มินิมอลมินิมอลน่ารักน่ารักฮะเรียบหรู เรียบหรูดูแพง สวยๆอย่างนี้เลยครับสวยๆอย่างนี้เลย ต้องจัดต้องจัดเลยเนี่ยน่ารักแบบเป็นแขนกุดก็มีนะครับ นี่ต้องจัดเลยครับต้องจัดเลย ขายตลาดวัยรุ่นอยู่นี่ต้องจัดเลยนะครับ ขายดีมากครับขายดีมากๆสไตล์นี้ขายดีแน่นอน เน้นไซส์ S M L X L ประมาณนี้นะครับไซส์ปกตินะครับไซส์ปกติไซส์เอเชียเนี่ยน่ารักเนี่ยน่ารักเลย สวยๆทุกตัว สวยๆทุกตัว สวยทุกตัว สวยทุกตัวครับสวยทุกตัวน่ารักทุกตัว ใส่ไปเป็นสาวเกาหลีครับสาวเกาหลีสาวญี่ปุ่นก็ประมาณนี้ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ น่ารักน่ารัก สวยอย่างนี้เลย สวยจัดสวยจัด ใครหาอยู่ต้องจัดนะครับใครหาอยู่ต้องจัดเลยนะครับ สวยๆทุกตัวนะครับสวยๆทุกตัว โอเคครับ เป็นแฟชั่นสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักนะครับสนใจทักมาด่วนๆนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ